สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอยเรื่อง Living with Him ให้ฟังกันต่อแล้วจ้า ไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคาซึฮิโตะกับนัตสึคาวะนั้น จะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า ต่อไปคอยติดตามฟังสปอยกันต่อได้ในเรื่องเลยนะจ๊ะ แต่ก็เช่นเคย ก่อนที่จะไปฟังสปอยกันนั้น อย่าลืมแวะกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วคาซึฮิโตะที่รีบวิ่งฝ่าพายุฝนกลับมาถึงที่บ้านทำให้เขาไม่สบายหนักจนละเมอเพ้อพกฝันถึงเรื่องราวสมัยเด็กๆที่เขาเคยใช้ชีวิตด้วยกันกับนัตสึคาวะส่วนนัตสึคาวะเองก็คอยดูแลคาซึฮิโตะไม่ห่างจนไข้ของคาซึฮิโตะลดลงและตื่นขึ้นมาได้สติอีกครั้งคาซึฮิโตะพอเห็นว่านัตสึคาวะคอยอยู่ข้างๆมาตลอดมันทำให้เขาอยากอ้อนนัตสึคาวะมากกว่านี้เลยขอจับมือของนัตสึคาวะเอามาอิงแอบแนบข้างแก้มนัตสึคาวะพอเจอโหมดลูกแมวอ้อนของคาซึฮิโตะเข้าไปก็ถึงกับใจฟูไปเลยเขาอยากให้คาซึฮิโตะลองอ้อนเขามากกว่านี้เลยเผลอพูดออกไปว่าขอแค่มือนายก็พอแล้วหรอโอ้โหพอคาซึฮิโตะได้ยินก็แทบส่างไข้ทันทีเขานึกว่าตัวเองหูฝาดไปซะแล้วเลยลองถามย้ำไปอีกรอบว่างั้นนายจะให้ฉันยืมมากกว่านี้หรือไงเล่านัตสึคาวะไม่เอ่ยคำพูดใดๆออกมาได้แต่พยักหน้าเป็นคำตอบตกลงแค่นั้นล่ะคาซึฮิโตะรีบเด้งตัวลุกขึ้นมาทันทีพร้อมกับค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆกับนัตสึคาวะแล้วรีบดึงตัวนัตสึคาวะมากอดเอาไว้แน่นก่อนที่เขาจะพูดอย่างแผ่วเบาออกไปว่าตัวของนัตสึคาวะนี้อุ่นมากๆเลยนะนัตสึคาวะพอได้ยินก็ยิ้มกริ่มรู้สึกมีความสุขแบบสุดๆแต่ก็มีความสุขได้แค่แป๊บเดียวพอจู่ๆคาซึฮิโตะก็รีบผละตัวออกจากนัตสึคาวะพร้อมบอกว่าแค่นี้เขาก็รู้สึกพอใจมากแล้วล่ะนะนัตสึคาวะก็งงเออเจก็งงเหมือนกันค่ะลูกว่าทำไมจู่ๆคาซึฮิโตะถึงตีตัวออกห่างจากเขาเขาคิดว่าคาซึฮิโตะจะชอบมากซะอีกและเขาก็ได้รู้เหตุผลนั้นเพราะว่าคาซึฮิโตะคิดว่าที่นัตสึคาวะยอมให้จับมือแล้วก็กอดแบบนี้มันเป็นเพราะว่านัตสึคาวะใจดีและอยากมอบความอบอุ่นให้แก่คนเป็นไข้ก็แค่นั้นนัตสึคาวะก็รีบปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยแต่คาซึฮิโตะไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองแบบนั้นอีกแล้วเขาเลยพยายามสะกดกั้นความรู้สึกเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนัตสึคาวะไม่ยอมแพ้เขาไม่อยากให้คาซึฮิโตะเข้าใจผิดเลยงัดความกล้าออกมาเพื่อที่จะบอกว่าตอนนี้เขาก็รู้สึกชอบคาซึฮิโตะเหมือนกันแต่ก็นั่นล่ะครับจังหวะนรกอีกตามเคยเพราะยังไม่ทันจะได้พูดอะไรจู่ๆก็มีคนโทรมาหาคาซึฮิโตะซะก่อนนัตสึคาวะเลยต้องหลีกทางให้คาซึฮิโตะไปรับสายเพราะเขาไม่อยากขัดกลัวว่าจะเป็นสายสำคัญเลยยอมให้คาซึฮิโตะไปคุยโทรศัพท์ก่อนแต่พอได้ยินบทสนทนาของคาซึฮิโตะกับเพื่อนที่โทรมาเขาก็รู้สึกหัวร้อนขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าเพื่อนของคาซึฮิโตะนั้นดันโทรมาชวนให้เขาไปนัดบอดกับสาวๆทำเอานัตสึคาวะหงุดหงิดขั้นสุดแต่พอได้ยินว่าคาซึฮิโตะปฏิเสธเพื่อนว่าไม่ไปนัตสึคาวะเลยอารมณ์ดีขึ้นมาจี๊ดนึงแหมขนาดนี้แล้วก็สารภาพรักเขาไปเลยเถอะลูกคาซึฮิโตะหลังจากคุยกับเพื่อนเสร็จเขาก็รีบหันมาถามนัตสึคาวะต่อว่าเมื่อกี้ต้องการจะพูดอะไรกับเขาหรือเปล่า นัตสึคาวะพอพลาดโอกาสสารภาพรักไปเขาเลยไม่มีความกล้าที่จะพูดคำนั้นออกมาอีกเลยเฉยชัยขอพูดคราวหน้าก็แล้วกันจากนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีกลับห้องไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้คาซึฮิโตะครุ่นคิดด้วยความสับสนว่านัตสึคาวะจะพูดเรื่องอะไรกันนะเขารีบเดินไปคุยกับนัตสึคาวะถึงที่หน้าห้องบอกว่าเขารู้แล้วว่าตอนนี้นัตสึคาวะกำลังลำบากใจกับคำสารภาพรักของเขาเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นขี้โกงมากเพราะเขารู้จักนิสัยของนัตสึคาวะอยู่แล้วว่าเป็นคนใจดียังไงก็ไม่มีทางปฏิเสธเขาอย่างแน่นอนดังนั้นเขาเลยเลือกที่จะบอกชอบนัตสึคาวะไปแบบนั้นซึ่งในใจลึกๆแล้วเขาก็หวังว่านัตสึคาวะจะชอบเขาบ้างสักนิดนึงก็ยังดีเพราะว่าเขาจะได้ฉวยโอกาสจากความใจดีนี้ของนัตสึคาวะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นัตสึคาวะได้ยินก็รีบเปิดประตูออกมาหาคาซึฮิโตะเพื่อที่ต้องการจะบอกว่าเขาไม่เคยคิดแบบนั้นเลยสักนิดแต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรคาซึฮิโตะกลับตัดบทไปซะก่อนว่าขอบคุณที่อุตส่าห์เก็บเอาเรื่องของเขาไปไต่ตองแต่ต่อจากนี้ไปไม่ต้องคิดแล้วล่ะพอพูดจบคาซึฮิโตะก็เดินจากไปแบบเงียบๆทิ้งให้นัตสึคาวะยืนมึนงงทำอะไรไม่ถูกเพราะตอนนี้เขาพูดคำว่าชอบออกไปได้ยากจริงๆเช้าวันต่อมาหลังจากที่เหตุการณ์เมื่อคืนผ่านพ้นไปทั้งคู่พยายามทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุดแต่ด้วยความใจลอยนัตสึคาวะเลยทำแก้วของคาซึฮิโตะนั้นหลุดมือจนทำให้หูแก้วนั้นหักออกด้วยความตกใจนัตสึคาวะเลยพยายามจะหาทางซ่อมแก้วใบนี้ให้ได้แต่คาซึฮิโตะห้ามเอาไว้เพราะว่าแก้วที่มันพังไปแล้วซ่อมไปก็ไม่มีทางเหมือนเดิมอยู่ดีเขาเลยเก็บแก้วเอาไปทิ้งพร้อมกับบอกว่าวันนี้เขาต้องไปทำงานกะเช้าคงอยู่กับนัตสึคาวะไม่ได้แล้วนัตสึคาวะพอเห็นสภาพแก้วที่พังทลายมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเขากับคาซึฮิโตะนั้นอาจจะกำลังพังทลายเหมือนแก้วใบนี้ก็ได้เขาเลยพยายามเหนี่ยวรั้งคาซึฮิโตะเอาไว้โดยการมาชวนกินมื้อเย็นด้วยกันหลังเลิกงานประจวบเหมาะกับที่คุณแม่ส่งของมาให้นัตสึคาวะพอดีเขาเลยเอาวัตถุดิบจากคุณแม่มาเตรียมทำมื้อเย็นให้กับคาซึฮิโตะกินอย่างเต็มที่แต่ทุกอย่างก็ดูไม่เป็นใจเอาซะเลยพอจู่ๆคาซึฮิโตะก็โทรมาบอกว่าเขาต้องกลับไปช่วยงานคุณแม่ที่เรียวกังอย่างกระทันหันอาจจะไม่ได้กลับห้องมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นัตสึคาวะพอได้ยินก็หงอยแดกไปเลยเพราะเขาอุตส่าห์วางแผนทำมื้อเย็นมาง้อคาซึฮิโตะแต่กลับกลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งหงอยกินมื้อเย็นอยู่คนเดียวซะได้ซึ่งวันเวลาที่ไม่มีคาซึฮิโตะอยู่ด้วยมันทำให้นัตสึคาวะเหงามากเพราะไม่ว่าจะไปคุยกับเพื่อนหรือว่าไปเรียนก็ตามเขารู้สึกว่าทุกๆอย่างนั้นดูน่าเบื่อไปหมดแล้วยิ่งกลับมาบ้านต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวทุกวันมันก็ยิ่งทำให้เขาอดคิดถึงคาซึฮิโตะไม่ไหวเท่านั้นยังไม่พอบรรดาน้องสาวดันมาตอกย้ำถามหาคาซึฮิโตะคุงอย่างงู้นอย่างนี้มันยิ่งไปกระตุ้นทำให้เขาอยากเจอคาซึฮิโตะคุงมากขึ้นไปอีกแต่ติดที่ว่าเขายังไม่กล้าที่เผชิญหน้ากับคาซึฮิโตะคุงตรงๆนัตสึคาวะเลยลองถามน้องสาวไปว่าถ้าคน perfect อย่างคาซึฮิโตะมาชอบจะไม่รู้สึกกดดันบ้างเลยเหรอเพราะเขามีคนเข้ามาหาเยอะแยะตัวเราเองอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขาก็ได้ น้องสาวก็ตอบไปแบบมาดมั่นว่าไม่มีทางกดดันอย่างแน่นอนเพราะเธอคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วเราต้องดีใจสิที่ตัวเองเสน่ห์แรงจนถึงขั้นมีหนุ่มหล่อมาชอบแบบนี้อีกอย่างมันก็เป็นการเสียมารยาทต่อเขาด้วยเพราะว่ามาสงสัยตัวเองทั้งที่เขาชอบเราแบบนี้น่ะนัตสึคาวะพอได้ฟังคำแนะนำจากคุณน้องสาวมันก็กระตุ้นต่อมความคิดของเขาขึ้นมาว่าตัวเขาเองอาจจะขี้ขลาดมากเกินไปถึงไม่กล้าเผชิญหน้ากับคาซึฮิโตะคุงจริงๆสักทีนัตสึคาวะเลยเก็บเอามาครุ่นคิดหนักอยู่คนเดียวว่าตัวเองจะต้องทำยังไงต่อไปดีและในขณะนั้นเองที่คาซึฮิโตะส่งข้อความมาหาพอดีเขาเลยเผยยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวและสิ่งนี้แหละทำให้เขาทนคิดถึงคาซึฮิโตะไม่ไหวอีกต่อไปเช้าวันต่อมาเขาเลยรีบมุ่งหน้าไปหาคาซึฮิโตะคุงถึงที่เรียวกังแต่ก็บังเอิญไปเจอกับคุณแม่ของคาซึฮิโตะเข้าซื้อก่อนทั้งคู่เลยมีเวลาพูดคุยกันเล็กน้อยคุณแม่ดีใจมากที่ได้เจอนัตสึคาวะอีกครั้งเพราะเธอไม่ได้เจอนัตสึคาวะมานานแล้วเลยชวนคุยสัพเพเหระไปเรื่อยๆแต่คุยไปคุยมาคุณแม่ดันพูดขึ้นมาว่าในอนาคตเธออยากให้คาซึฮิโตะกับว่าที่ลูกสะใภ้มาดูแลกิจการเรียวกังต่อจากเธอเธอเลยอยากขอให้นัตสึคาวะช่วยแนะนำผู้หญิงดีๆให้กับลูกชายของเธอหน่อยนะเออแม่จ๊ะว่าที่ลูกสะใภ้ของแม่น่ะอยู่ต่อหน้าแม่เลยจ้านัตสึคาวะพอได้ยินก็รู้สึกเจ็บจี๊ดไปถึงหัวใจเพราะสิ่งที่คุณแม่พูดมามันหมายความว่าเขาไม่อาจสานสัมพันธ์กับคาซึฮิโตะมากกว่าความว่าเพื่อนได้อีกต่อไปแล้วเขากลับบ้านไปด้วยความบอบช้ำเพราะเพิ่งเปิดหัวใจตัวเองได้แท้ๆแต่สุดท้ายต้องมาปิดตายมันไปซะแล้วส่วนทางด้านคาซึฮิโตะที่เพิ่งกลับมาจากไปซื้อของข้างนอกมาพอคุณแม่บอกว่านัตสึคาวะมาหาเมื่อกี้นี้แต่เขาดันกลับไปซะแล้วคาซึฮิโตะก็สงสัยทันทีว่าทำไมนัตสึคาวะถึงกลับไปโดยที่ไม่รอมาเจอเขาก่อนเขารู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจเลยถามแม่ไปว่าได้พูดอะไรกับนัตสึคาวะหรือเปล่าเซนดีมากเลยค่ะลูกชายคุณแม่ก็ตอบไปแบบไม่คิดอะไรว่าเธอบอกไปว่าถ้ามีคนดีๆเหมาะสมกับลูกก็ช่วยแนะนำให้หน่อยก็แค่นั้นเองคาซึฮิโตะพอรู้เรื่องก็รีบพุ่งตัวออกจากเรียวกังทันทีจากนั้นก็วิ่งสับตีนแตกไปตามหานัตสึคาวะแต่ตามหาสักเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีคาซึฮิโตะร้อนใจมากไม่รู้ว่าตอนนี้นัตสึคาวะไปอยู่ที่ไหนกันแน่ส่วนทางด้านนัตสึคาวะที่เพิ่งกลับมาถึงที่ห้องคืนนั้นเขานอนไม่หลับแทบทั้งคืนเพราะมัวแต่เก็บเอาคำพูดของคุณแม่คาซึฮิโตะมาคิดซ้ำๆว่าตัวเองคงไม่ดีพอสำหรับคาซึฮิโตะจริงๆเขาได้แต่หมดอาลัยตายอยากไม่มีกำลังใจจะทำอะไรทั้งนั้นแต่พอได้รับข้อความจากคาซึฮิโตะว่าอาจจะกลับมาที่ห้องเย็นนี้เขารู้สึกมีกำลังใจฮึดสู้ขึ้นมาทันทีรีบลุกขึ้นมาทำความสะอาดห้องรอต้อนรับคาซึฮิโตะอย่างเต็มที่แหมไม่ค่อยเลยนะหนูและไหนๆก็ทำความสะอาดแล้วนัตสึคาวะเลยหวังดีเข้าไปในห้องของคาซึฮิโตะเพื่อเอาผ้าห่มมาตากแดดให้แต่เขาเดินบังเอิญไปเห็นโบชัวแนะนำบ้านเช่าพอดีเลยทำให้เขาเข้าใจผิดคิดว่าคาซึฮิโตะกำลังจะย้ายออกไปจากที่นี่มันเลยยิ่งทำให้เขารู้สึก fail หนักมากกว่าเดิมไปอีกแต่ในขณะที่กำลังเซ็งๆอยู่นั้นเพื่อนแว่นที่เดินผ่านมาพอดีเขารีบตะโกนทักทายนัตสึคาวะพร้อมบอกว่าเขาขอเวลาสักแป๊บหนึ่งจะได้หรือเปล่านัตสึคาวะเห็นว่าไหนๆเขาก็ว่างอยู่แล้วเลยยอมให้เพื่อนแว่นเข้ามาในห้องได้และเพื่อนแว่นก็ไม่ทำให้ชาวเราผิดหวังเพราะพอมาถึงที่ห้องปุ๊บเขาก็ถามเข้าประเด็นทันทีว่าตอนนี้นายคบกับคาซึฮิโตะแล้วใช่ปะเออเลิศนะในแว่นนัตสึคาวะก็รีบแถ เอ้ยรีบปฏิเสธทันทีว่าจะบ้าเหรอฉันจะไปคบกับคาซึฮิโตะทำไมเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนแว่นก็ไม่ยอมแพ้เถียงสู้ทันทีว่าอย่ามาปิดพี่เลยไอ้น้องเอ๋ยพี่น่ะสังเกตคนเก่งมากๆเลยนะจ๊ะโดยเฉพาะกับคาซึฮิโตะมองปาดเดียวก็รู้ได้เลยว่าคลั่งรักสุดๆนัตสึคาวะที่ถูกจับโปได้ก็แทบกรี๊ดรีบถามกลับไปทันทีว่านายรู้ความจริงแล้วไม่รู้สึกรังเกียจพวกเราเลยเหรอเพื่อนแว่นก็ตอบกลับแบบคูลๆว่าการชอบใครสักคนมันน่ารังเกียจตรงไหนเหรอฉันไม่เห็นจะเข้าใจอีกอย่างเขาก็รู้แล้วด้วยว่าเรื่องที่นัตสึคาวะเล่าให้เขาฟังเมื่อคราวก่อนนั้นมันเป็นเรื่องของทั้งคู่เขาเลยอยากรู้ว่านัตสึคาวะคิดยังไงกับคาซึฮิโตะกันแน่นัตสึคาวะที่ถูกต้อนจนมุมก็ยอมรับแต่โดยดีว่านายเข้าใจถูกแล้วล่ะตอนนี้เขาชอบคาซึฮิโตะแบบคนรักจริงๆแต่เขายังไม่มีความกล้าที่จะบอกออกไปเขาไม่อยากให้คาซึฮิโตะถูกคนอื่นมองแปลกๆที่มีคนรักเป็นผู้ชายแบบเขาเพราะเขารู้ว่าคาซึฮิโตะเป็นคนที่จริงจังมากๆถ้าได้คบเป็นแฟนกันจริงๆก็คงทนุถนอมเขาเป็นอย่างดีแต่ถึงมันจะดีสักแค่ไหนเขาก็สร้างอนาคตกับคาซึฮิโตะไม่ได้เพื่อนแว่นได้ฟังความคิดสุดหดหู่ของนัตสึคาวะก็หัวจะปวดเขาเลยแนะนำในฐานะเพื่อนสนิทไปว่าต่อให้นัตสึคาวะจะตอบรับหรือปฏิเสธคาซึฮิโตะมันก็ถือว่าเป็นความรู้สึกในส่วนของนัตสึคาวะนัตสึคาวะมีอิสระในการตัดสินใจว่าจะเลือกแบบไหนก็ได้แต่กลับกันนัตสึคาวะก็ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนคาซึฮิโตะว่าทำแบบไหนเขาถึงจะมีความสุขส่วนเรื่องความกังวลสายตาของคนอื่นกับอนาคตนายคิดเหรอว่าคนรอบข้างแบบคาซึฮิโตะจะไม่เคยกลุ้มใจเรื่องนี้เลยสักนิดและทั้งๆที่กลุ้มทำไมคาซึฮิโตะยังกล้าบอกชอบนายอีกเขาอยากให้นัตสึคาวะลองคิดให้ดีๆว่านัตสึคาวะหวังให้คาซึฮิโตะมีความสุขหรือว่ากำลังทำลายความสุขของคาซึฮิโตะกันแน่และที่นัตสึคาวะพูดถึงเรื่องอนาคตเขาไม่อยากให้ลืมว่านั่นมันก็หมายถึงอนาคตของตัวนัตสึคาวะเองด้วยโอ้โหคมกริบเอาไปเลยร้อยแต้มค่ะพี่แว่นนัตสึคาวะเจอคำสอนระดับปรมาจารย์เข้าไปก็จุกอกน้ำตาไหลแม่แม่แม่ตอนนี้เขาได้บรรลุธรรมเอ้ยบรรลุความรู้สึกของตัวเองแล้วเขาอยากจะบอกคำว่าชอบเพื่อนแว่นรีบเบรกเอาไว้บอกว่านายเก็บคำนั้นไปบอกคาซึฮิโตะเถอะเพื่อนเอ๋ยและก็จังหวะนรกเช่นเดิมเพราะในขณะที่พี่แว่นกำลังปลอบใจนัตสึคาวะให้หยุดร้องไห้อยู่นั้นจู่ๆคาซึฮิโตะก็กลับมาถึงที่ห้องพอดีโอ้โหงานเข้าเพื่อนแว่นเลยทีนี้เพราะคาซึฮิโตะเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนแว่นแกล้งนัตสึคาวะจนร้องไห้เลยพุ่งตัวเข้าไปจะต่อยสักหน่อยแต่เจอเพื่อนแว่นสวนกลับไปว่าตูไม่เกี่ยวนะเว้ยที่ร้องไห้มันเป็นเพราะเอ็งล้วนๆเลยไอ้เพื่อนเอ๋ยคาซึฮิโตะก็งงว่าตูไปเกี่ยวตอนไหนวะเนี่ยเพื่อนแว่นเห็นว่าทางกำลังสะดวกเลยรีบออกไปให้ทั้งคู่ได้เคลียร์กันต่อพอถ้าอยู่นานกว่านี้หัวเขาคงจะระเบิดเพราะความซื่อบื้อของสองคนนี้แน่ๆโธ่น่าสงสารนะเพื่อนแว่นหลังจากเพื่อนแว่นกลับไปคาซึฮิโตะรีบถามทันทีว่าที่เพื่อนแว่นบอกว่านัตสึคาวะร้องไห้เป็นเพราะเขามันหมายความว่ายังไงกันแน่เขาทำให้นัตสึคาวะลำบากใจจนทนไม่ไหวใช่หรือเปล่านัตสึคาวะกลัวว่าคาซึฮิโตะจะเข้าใจผิดอีกและรีบลุกขึ้นมาสารภาพความจริงทุกอย่างว่าเขาแค่รู้สึกเหงาที่คาซึฮิโตะไม่อยู่ที่ห้องแถมไม่อยากให้ใครมาจีบคาซึฮิโตะถึงนั้นแต่เพราะมัวแต่คิดมากว่าตัวเองอาจไม่ดีพอเลยไม่กล้าพูดคำคำนี้ออกไป และยังรู้สึกตัวช้าจนทำให้คาซึฮิโตะปวดใจอยู่ตั้งนานแต่ตอนนี้เขามีความกล้าแล้วอยากจะทำให้คาซึฮิโตะมีความสุขและอยากอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเขาอยากให้คาซึฮิโตะรู้เอาไว้ว่าตอนนี้เขาชอบคาซึฮิโตะมากๆเลยนะคาซึฮิโตะคิดไม่ถึงว่าจะได้ยินคำว่าชอบออกมาจากปากของนัตสึคาวะเขาแทบไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่เขาแอบชอบมานานจะตอบรับความรู้สึกของเขาแบบนี้เขารีบดึงตัวนัตสึคาวะมากอดเอาไว้ให้แน่นที่สุดให้สมกับที่เขาเฝ้ารอช่วงเวลานี้มาอย่างแสนนานพอช่วงเวลานี้มันดีมากๆดีซะจนเขานึกว่ามันเป็นแค่ความฝันเขาถึงร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจนัตสึคาวะอยากย้ำให้คาซึฮิโตะมั่นใจว่าเรื่องในตอนนี้มันไม่ใช่ความฝันเขาเลยเข้าไปมอบจุ๊บยืนยันอีกหนึ่งจุ๊บให้คาซึฮิโตะแน่ใจว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหนอีกแล้วคาซึฮิโตะพอถูกจุ๊บก็ยิ้มแก้มแทบแตกตอนนี้เขามีความสุขมากที่ในที่สุดก็คว้านัตสึคาวะเอาไว้ได้สักทีแต่นัตสึคาวะที่ยังติดใจเรื่องโบชัวห้องเช่าอยู่เพราะเขายังไม่อยากแยกจากคาซึฮิโตะไปไหนอีกแล้วเขาเลยรีบไปหยิบโบชัวจากในห้องมาเพื่อถามว่านายตั้งใจจะย้ายออกจากห้องนี้หรือเปล่าคาซึฮิโตะเห็นก็ขำกักบอกว่าอันนี้เขาแค่หยิบมารองหม้อตอนกินราเมงก็เท่านั้นเองอ้าวขายขำละหนึ่งนัตสึคาวะพอได้รู้ความจริงก็อายสุดๆรีบหันหน้าหนีทันทีคาซึฮิโตะเห็นก็เอ็นดูไม่ไหวรีบเข้ามาหาคุณแฟนพร้อมกับจุ๊บๆไปอีกหนึ่งรอบทำเอาบรรยากาศในห้องนั้นหวานแหววจนมดแทบจะสำลักความหวานตายกันเลยทีเดียวหลังจากได้สารภาพรักความรู้สึกต่อกันแล้วทั้งคู่ก็ตัวติดกันยิ่งกว่าปาท่องโก๋นัตสึคาวะไปที่ไหนก็มักจะเห็นคาซึฮิโตะอยู่ที่นั่นด้วยเพื่อนสาวกับเพื่อนแว่นที่เพิ่งมาถึงก็เข้ามาชวนไปเที่ยวงานเทศกาลที่ชิบูย่าด้วยกันแต่นัตสึคาวะไม่อยากไปไกลๆเขาอยากไปเที่ยวใกล้ๆแถวนี้มากกว่าเพื่อนแว่นก็บอกว่างานเทศกาลแถวนี้มันจบไปนานแล้วนะนายคงอดเที่ยวแล้วล่ะนัตสึคาวะรู้สึกเสียดายมากเพราะเขาอยากไปเที่ยวกับคาซึฮิโตะสักหน่อยสงสัยคงจะอดแล้วล่ะประจวบเหมาะกับที่ถึงเวลาเข้าเรียนพอดีทั้งคู่เลยรีบเดินออกไปเรียนพร้อมกันเพื่อนแว่นกับเพื่อนสาวต่างมองตามทั้งคู่ไปด้วยความปลื้มปิ่มแต่เพื่อนสาวที่ยังไม่เข้าใจความรู้สึกนี้เลยเอามาปรึกษาเพื่อนแว่นว่าเวลาที่เธอมองนัตสึคาวะอยู่กับคาซึฮิโตะนั้นทำไมเธอรู้สึกใจฟูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เพื่อนแว่นรีบลุกขึ้นยืนทันทีพร้อมกับยื่นมือออกไปบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมคนเลือดวายนะครับเพื่อนสาวก็จับมือแบบงงๆว่านี่ฉันเผลอเข้าไปเป็นสาววายแล้วเหรอเนี่ยส่วนทางด้านนัตสึคาวะกับคาซึฮิโตะหลังเลิกเรียนแล้วพวกเขาก็ปรึกษากันว่าในเมื่อตอนนี้ไม่มีงานเทศกาลแล้วพวกเราก็มาจัดงานเทศกาลขึ้นมาเองกันเถอะหลังจากปรึกษากันเสร็จแล้วทั้งคู่ก็รีบแยกย้ายกันไปเตรียมงานเทศกาลกันอย่างเต็มที่โดยนัตสึคาวะรับหน้าที่เป็นคนจัดเตรียมอาหารของงานเทศกาลทุกอย่างส่วนทางฝั่งคาซึฮิโตะก็รับหน้าที่ไปยืมชุดยูกาตะจากเรียวกังคุณแม่คุณแม่ก็มอบชุดยูกาตะให้อย่างดีพร้อมบอกว่าไม่ต้องเอามาคืนเธอเพราะเธอตัดเย็บให้ลูกๆทั้งสองเป็นพิเศษคาซึฮิโตะรู้สึกขอบคุณคุณแม่มากๆที่ตอบรับคำขอของเขาพร้อมกับรีบโบกมือลาคุณแม่ด้วยความสบายใจ คุณแม่เฝ้ามองลูกชายอย่างมีความสุขเพราะเธอไม่ได้เห็นหน้าตาที่ยิ้มแย้มของลูกชายมานานแล้วเธอดีใจมากจริงๆที่เด็กทั้งสองเป็นความสุขให้แก่กันและกันได้หลังจากจัดเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ใส่ชุดยูกาตะมานั่งกินของอร่อยด้วยกันที่สวนสาธารณะแถมยังได้เล่นดอกไม้ไฟที่เคยสัญญากันเอาไว้อีกด้วยทั้งคู่สนุกสนานกันมากจนแทบลืมเวลากลับบ้านเลยด้วยซ้ำและนัตสึคาวะก็ไม่ลืมที่เคยสัญญากับน้องๆเอาไว้ว่าจะถ่ายรูปคาซึฮิโตะตอนใส่ชุดยูกาตะมาให้ดูคราวนี้เขาจัดแพ็กเกจพิเศษให้กับน้องๆเต็มที่โดยการส่งรูปคู่มาให้ซะเลยทำเอาสาวๆที่บ้านของนัตสึคาวะต่างกรี๊ดกราดอิจฉากันอย่างยกใหญ่โดยเฉพาะกับคุณแม่ที่ดีใจเป็นพิเศษที่ลูกชายของเธอนั้นมีความสุขสักทีเช้าวันต่อมานัตสึคาวะตื่นขึ้นมาในยามเช้าคอยเฝ้ามองใบหน้าของคุณแฟนด้วยความเคลิบเคลิ้มแถมยังจับมือของคาซึฮิโตะขึ้นมาจับอย่างออดอ้อนทำเอาคาซึฮิโตะคลั่งรักคุณแฟนไม่ไหวอยากจะซุกตัวนอนกอดเจ้าตัวเล็กของเขาแบบนี้ไปทั้งวันเลยพอตื่นขึ้นมาก็ช่วยกันมาเตรียมมื้อเช้า feel สามีภรรยาสุดๆแถมยังมีแอบจุ๊บกันระหว่างเตรียมอาหารอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็น roommate ที่คลั่งรักกันสุดๆและก็คิดว่าความคลั่งรักกันแบบนี้คงมีไปอีกแสนนานเลยล่ะ จบกันไปแล้วนะกับซีรีส์สุดอบอุ่นอย่างเรื่อง Living with Him หรือสี่ห้องหัวใจให้นายรูมเมทหวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามฟังสปอยเรื่องนี้มาตั้งแต่คลิปแรกจนมาถึงคลิปสุดท้ายตอนจบในวันนี้จะมีความสุขและสนุกกับการฟังสปอยกันทุกคนเลยนะคะเร็วๆนี้ไอจะพยายามทยอยทำคลิปรวมตอนของเรื่องนี้และเรื่องอื่นๆออกมาให้รับชมกันอย่างแน่นอนช่วยอดใจรอกันสักนิดนึงนะจ๊ะส่วนสำหรับวันนี้นั้นไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ไอเสมอนะรักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมจ้าบ๊ายบาย